สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้ง ในวันนี้ก็ในสกู๊ป Godzilla กันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับชื่อของสัตว์ประหลาดในจักรวาล Godzilla ระหว่างชื่อญี่ปุ่นกับชื่อสากลนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็มาจากคลิปเก่าผมเคยทำมาหลายคลิปแล้ว เวลาผมพูดถึง Radon นะครับไคจูนกยักษ์สีแดงนะครับ ก็จะมีคนเม้นหลายคนว่าเอ้ามันเรียก Rodan ไม่ใช่เหรอตกลงมันคือ Rodan หรือ Radon นะครับ มันจึงมาสู่สกู๊ปนี้เลยว่า เฮ้ยชื่อของสัตว์ประหลาดเนี่ย โดยเฉพาะไคจูญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีชื่อของญี่ปุ่นดั้งเดิมอยู่แล้ว และพอ import ไปเมืองนอกเนี่ยมันก็จะมีชื่อสากลมานะครับ ซึ่งบางตัวเนี่ยชื่ออาจเหมือนกันก็ได้บางตัวชื่อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งนะว่าอย่างตัว Godzilla เนี่ยชื่อเนี่ยญี่ปุ่นเขาตั้งให้อเมริกาเลยนะครับชื่อดั้งเดิมคือโกจิระนั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะพูดถึงไคจูทั้งหมดเกือบทั้งหมดในจักรวาล Godzilla ว่าระหว่างชื่อชื่อญี่ปุ่นกับชื่อสากลมันต่างกันยังไงนะครับก็เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือ Godzilla นี่แหละ แน่นอนว่าหนังภาคแรกที่ออกฉายในปี 1954 เนี่ย ชื่อเรื่องเนี่ยเขาก็อ่านว่าโกจิระนะครับ แน่นอนว่าพอ import ไปยังต่างประเทศในปี 56 เนี่ย Godzilla King of the Monster ปี 56 ญี่ปุ่นเขาก็ส่งชื่อสากลมาให้แล้วคือ Godzilla นะครับแล้วอเมริกาก็เพิ่มชื่อสร้อยไป King of the Monster นั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นชื่อสัตว์ประหลาดที่โด่งดังจนถึงทุกวันนี้นะครับไม่ว่าใครจะเรียกโกจิระหรือ Godzilla ก็ตามแต่มันเคยมีชื่ออื่นในนะ Godzilla เนี่ยอย่างในภาค Ride Again เนี่ย Godzilla หรือโกจิระก็เหมือนเดิมแต่พอ Ride Again ไป import ไปฮอลลีวูด ทางฮอลลีวูดตั้งใจจะเปลี่ยนเจ้าตัว Godzilla เป็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นก็คือเอาฉาก Godzilla มาแล้วตัดต่อเพิ่มฉากอเมริกันเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนชื่อตัว Godzilla ด้วยทั้งที่หน้ามันคือ Godzilla โดยเปลี่ยนชื่อเป็นไจแกนติส ก็กลายเป็นชื่อเรื่อง Gigantis the Fire Monster แน่นอนว่าตัวหนังดั้งเดิมมันก็ไม่ดีอยู่แล้วพอเอาไปตัดต่อใหม่ใส่ฉากฮอลลีวูดเข้าไป ก็ยิ่งแย่กว่าเดิมนะครับ ทำให้เรารู้ว่าไอ้ก็อตจิเนี่ยมันเคยมีชื่ออื่นด้วยนะไจแกนติสเนี่ย ตัวต่อมาก็คู่ปรับของ Godzilla ใน Ride Again แองกิลัสนั่นเอง ทั้งสองเวอร์ชั่นชื่อก็ไม่ต่างกันมากเพราะเหมือนญี่ปุ่นเขาก็เรียกกึ่งๆทับศัพท์ไปโดยเป็นญี่ปุ่นเวลาคนญี่ปุ่นออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีเหมือน คำเสริมเข้ามาในภาษาอังกฤษเสมอนะครับอย่างแองกิลัสเนี่ย พอญี่ปุ่นเขาเรียกเนี่ยเขาจะเรียกว่า แองกิลัส สำเนียง <laughs> ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมไม่ใช่คนญี่ปุ่นเนาะแองกิลัสอะไรแบบนั้นนะครับคือมันจะมีเสียงเพิ่มเข้ามานิดหน่อยเนี่ยเวลาญี่ปุ่นออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ย ไม่เหมือนบ้านเราเวลาเรียกอังกฤษก็เรียกอังกฤษแบบภาษาอังกฤษตรงๆเลยแค่อาจจะเป็นสำเนียงไทยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่บ้านเขาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเพิ่มศัพท์เข้ามาด้วยนะครับ ตัวต่อมาก็คิงคอง แน่นอนว่าไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ใช่ไคจูของญี่ปุ่นหรอกแต่มันมาอยู่ในคิงคองปะทะก็อตซิลล่า และเวลาคนญี่ปุ่นเรียกมันเนี่ย แน่นอนว่าเขาก็เรียกคิงคองทับศัพท์แต่เพิ่มสำเนียงญี่ปุ่นอย่างที่บอกไป คิงกุคงกุอะไรแบบนั้นนะครับ และเราก็เรียกคิงคองกันตัวชินป่าเนาะคงไม่มีใครเรียกเวอร์ชันญี่ปุ่นหรอก ตัวต่อมา มอทรา แน่นอนมอทรานั้นก็มาจากมอสที่แปลว่าผีเสื้อกลางคืนนะครับแน่นอนไคจูก็เป็นไคจูผีเสื้ออยู่ละ ซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยชื่อดั้งเดิมที่มาออกฉายเนี่ย ก็นับเป็นชื่อคลาสสิกเหมือนกันนะคือคนบางคนก็ยังเรียกชื่อนี้อยู่แม้จะเป็นคนฝรั่ง ก็คือโมซูล่านั่นเองนะครับ และในภาคไทยเนี่ยในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยอย่างในภาคกิโดล่า The Three-Headed Monster เนี่ย ภาคไทยเนี่ยมันจะมีชื่อหนึ่งของมอทรานั่นคือมอสล่า ซึ่งเหมือนฝรั่งเองก็มีบางคนเรียกตัวนี้ว่ามอสล่าเหมือนกันนะเหมือนเอามาผสมกันเลยระหว่างมอทรากับโมซูล่ากลายเป็นมอสล่านะครับ อย่างตัวโมซูล่าเนี่ยก็กลายเป็น codename ของมอทราใน King of the Monster ที่จะฉายในปีนี้นะครับ และก็อีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อหนังที่เอามาฉายในฮอลลีวูด ตอนที่มอทราปะทะก็อตซิลล่าปี 64 ออกฉาย พอฉายฮอลลีวูดก็เปลี่ยนชื่อเรื่องเป็น Godzilla vs The Thing แน่นอนมันทำให้ตัวมอสซิล่าหรือมอทรากลายเป็น The Thing ไปเฉยเลยครับคือมันเอาผีเสื้อ แสนสวย ไปมีชื่อเรื่องเหมือนกับหนังไซไฟสยองขวัญ The Thing เนี่ยนะ โอ้มอทราสุดน่ารักเรากลายเป็นอสุรกายซะละ น่าสงสารนะครับตัวต่อมา ตัวนี้แหละที่เป็นประเด็นเลย Radon แน่นอนว่าตัวหนังเดี่ยวของมันครั้งแรกเนี่ยปี 56 เนี่ย เขาก็เรียกว่า Radon ขออภัยด้วยผมกระโดดลิ้นไม่ได้นะครับ แต่พอเอามาฉายต่างประเทศเนี่ยแน่นอนว่าเหมือนตัว Radon เนี่ยชื่อ Radon มันดูไปพ้องกับเทอราโนดอนซึ่งเอาจริงมันไม่ใช่ตัวเทอราดอนมันเป็นนกยักษ์เลย เขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น Rodan แน่นอนว่าใครจะเรียกตัวนี้ก็แล้วแต่เพราะว่า ทั้งสองเวอร์ชันก็อ่านสองพยางค์เหมือนกัน ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะถนัดเรียกแบบไหนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมเรียก Radon เพราะว่าผมดู ภาคไทยก็อดซิลล่าส่วนใหญ่ก็เรียกตัวนี้ว่า Radon นะ แต่มันจะมี Invasion of Astro Monster ที่ภาคไทยเรียกมันว่าโลแคนผมก็งงโลแคนตัวอะไรว่าโลแคน ตัวต่อมาแน่นอนคู่ปรับกระสอบทราย King Ghidorah แน่นอนว่ากิโดรานั้นก็เป็นชื่อญี่ปุ่นตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับแค่เวลาสะกดคำเขาเรียกตัวคันจิเนาะ เวลาสะกดตัวคันจิเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนของอังกฤษ โดยสมบูรณ์แต่เวลาอ่านก็อ่านเหมือนกันนะครับ King Ghidorah แต่พอ King Ghidorah ช่วงแรกที่ออกฉายในปี 64 เนี่ย พอเอาไปฉายฮอลลีวูดอะดูเหมือนคนฝรั่งจะไม่ค่อยชอบอ่านตัว O นะเขาก็เลยตัดตัว O ออกกลายเป็น Ghidorah the Three-Headed Monster นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย แม้แต่คนฝรั่งทุกคนก็เรียกไอ้ตัวนี้ว่า King Ghidorah หมดแล้วนะครับ แน่นอนว่า Ghidorah นั้นก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือ Monster Zero ซึ่งชื่อมันเนี่ยถูกเรียกแบบนี้ครั้งแรกใน Invasion of Astro Monster และมันก็กลายเป็น code name ของมันไปด้วยนะครับถึงขนาดที่ไอปี 2019 เนี่ยไอภาค King of the Monster เนี่ย King Ghidorah ก็มี code name Monster Zero เหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาก็เอบิล่าแน่นอนเอบิแปลว่ากุ้ง ของญี่ปุ่น และญี่ปุ่นเขาก็ตั้งมาเอบิล่าเลยนะครับ ดังนั้นอเมริกาก็เรียกมาเอบิล่าเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีความแตกต่างอะไรมาก นอกจากตัวคันจิที่สะกดไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ แต่อ่านเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้แหละคนอาจไม่คุ้น เพราะมันโผล่ภาคเดียวกันนั่นคือ Giant Condor หรือเหยี่ยวยักษ์ แน่นอนว่าญี่ปุ่นเนี่ยเพราะ Giant Condor เป็นศัพท์ตรงเลยคือ Condor คือเหยี่ยว Giant คือยักษ์ เวลาญี่ปุ่นเรียกก็ต้องเรียกแบบภาษาญี่ปุ่นเขาเลยนะครับ อย่างบ้านเราภาษาไทยคือเหยี่ยวใช่ไหมญี่ปุ่นก็เรียกว่าโอคอนโดรุนะครับ แต่ไอ้ภาค All Monster Attack ไอ้ภาคที่ห่วยสุดเนี่ยกลับเรียกตัวนี้ว่า Giant Eagle อินซีกับเหยี่ยวถึงแม้มันจะคล้ายๆกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกันนะ และที่สำคัญก็คือ ไอเหยี่ยวยักษ์ที่โผล่ใน All Monster Attack มันก็เหยี่ยวเดียวกับไอเอบิล่าแหละคือเอา stock footage จากภาคเอบิล่ามาใช้นะครับ แต่เรียกชื่อไม่เหมือนกันอีกทั้งที่มันคือฉากเดียวกันนะครับ อะไรของมึงเนี่ย ตัวต่อมาก็คามาคูลัส ซึ่งก็คือตั๊กแตนยักษ์นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นศัพท์ตรงตัวอยู่แล้ว ญี่ปุ่นก็เรียกตรงตัวแบบภาษาอังกฤษเลยนะ ก็คือ คามาคิลัส เป็นสำเนียงญี่ปุ่นของเขานะครับ แต่ตอนฉายต่างประเทศที่เป็น dub ภาษาอังกฤษภาคอังกฤษเนี่ยซานาม Godzilla เนี่ย เขาเรียกว่าไจแมนติสเพราะ mantis ก็แปลว่าตั๊กแตนเหมือนกัน และไจก็เหมือนย่อมาจาก giant ไง ก็คือไจแมนติสตั๊กแตนยักษ์นะครับ เวอร์ชัน dub อังกฤษ อีกตัวหนึ่งก็คุโมงกะ ก็แมงมุมยักษ์นะครับคุโมงกะก็แปลว่าแมงมุมของญี่ปุ่น ดูเหมือนอเมริกาในยุคปัจจุบันก็ทับศัพท์เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยก็คือคุโมงกะนะครับ แต่ในช่วงนี้ที่บอกช่วงแรกที่มาฉายต่างประเทศเนี่ย ไอ้ dub ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาตั้งชื่อใหม่ว่าสไปก้าแน่นอนก็ย่อมาจาก spider แหละสไปก้านะครับ อีกตัวหนึ่งลูกของก็อดซิลล่า ซึ่งเรามันเรียกว่ามินิล่านะครับ ญี่ปุ่นเองก็เรียกมินิล่าเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกไปช่วง dub อเมริกาใหม่ๆเนี่ยไอ้ภาคอังกฤษสมัยนั้นเนี่ย เขาเรียกไอ้ตัวนี้ว่ามินย่ากับมิลล่านะครับ คือมันย่อศัพท์เอานะครับ แต่แหละปัจจุบันทุกคนก็เรียกมินิล่ากันหมดนะครับ ต่อมาก็ไคจูใน Destroy All Monster ที่ยังไม่ได้ถูกพูดถึงก็โกโลซอรัส ญี่ปุ่นก็เรียกทับศัพท์แต่เพิ่มสำเนียงญี่ปุ่นไปก็คือโกโลซาโอรุสึ อะไรแบบนั้นนะครับ แมนด้าก็คือแมนด้า ทั้งของญี่ปุ่นทั้งของอเมริกาก็เรียกแมนด้าเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็บารากอน ทั้งสองประเทศก็เรียกเหมือนกันคือบารากอน แต่ บารากอนเคยถูกเรียกผิดมาแล้ว ก็คือชื่อของมันเนี่ยเขียนผิดในเกมนะครับ เกม Godzilla Monster of the Monster อะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ของเล่นของบันไดด้วย ชื่อของมันเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นวาลากอน กลายเป็นว่าวาลานั้นผสมกับบารากอนเรียบร้อยนะครับ กลายเป็นวาลากอนนะครับ ตัวต่อมาวาลาน ตัวนี้แปลกหน่อย ก็คือว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยเรียกมันว่าบาลาน แต่สากลเนี่ยเรียกว่าวาลานนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนเขาเรียกกันว่าวารานนะเนาะ ตัวต่อมากาบาร่า ตัวนี้ก็กาบาร่าแต่ตอนออกคอนเซ็ปต์ใหม่ๆตอนแรกอะชื่อมันอะคือเกบาร่า ตลักก็กาบาร่าแหละตัวต่อมาเฮดโดรา ตัวนี้ก็ ถึงจะสะกดต่างกันในคันจิญี่ปุ่นกับ ศัพท์สากลแต่ก็อ่านเหมือนกันว่าเฮดโดรา แต่ที่บอกไปช่วงแรกอะอเมริกาเขาชอบไม่ชอบพูดเสียงโออ่ะเขาตัดโอออกเหลือเฮโดราแบบเดียวกับกิโดล่าเลย แล้วก็ชื่อหนังด้วย อย่างในภาคเนี่ยเขาได้ชื่อภาคว่า Godzilla vs Hedorah แต่ตอนฉายอเมริกาใหม่ๆเนี่ย ชื่อหนังถูกเปลี่ยนเป็น Godzilla vs Smog Monster ดังนั้นไอ้ Smog Monster เนี่ยก็กลายเป็นชื่อของเฮโดราไปด้วยนะครับ ตัวต่อมาไกแกน ซึ่งญี่ปุ่นก็อ่านไกแกนนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน Final War เวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ย ตัวละครสื่อจริงว่ากีกันนะ ซึ่งขึ้นอยู่กับสำเนียงว่าคนจะอ่านยังไงนะครับกีกันไกแกนกีกันอะไรแบบนั้นนะครับ ตัวต่อมาเมกาลอน ตัวนี้ญี่ปุ่นเรียกว่าเมกาโลนะแถมมีการใช้ตัว R กับตัว L ด้วยก็คือลอเรือกับลอลิงไงของญี่ปุ่นเป็นตัว R นะครับเมกาโลส่วนสากลเมกาลอนนะครับ ตัวต่อมาในภาคเดียวกันเจ็ตจากัวแน่นอนว่าหนังมันมีเพลงของมันด้วยแน่นอนว่าสำเนียงเพลงเนี่ยเวลาเรียกตัวเจ็ตจากัวเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ตจากาเจ็ตโตจากา และมีชื่อที่คนไทยใช้ภาคกันก็คือเจ็ตจักเกอร์นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเหมือนเขาจะแปลไทยผ่านภาคญี่ปุ่นและด้วยญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ตจากาเขาก็เลยเหมือนเปลี่ยนเป็นเจ็ตจักเกอร์นะมันดูง่ายกว่านะ และหน้าตาก็ดูไม่เหมือนจากัวตรงไหนเลยภาคต่อมาก็เมกะก็อดซิลล่า ก็เมกะโกจิล่า ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ อ้อก็พูดถึงคำว่าเมกะหน่อย เคยมีบางคนเม้นว่ามันอ่านเมกาไม่ใช่เหรอถ้าเมกาเมกาก็อดซิลล่าถ้าเกิดเมกาจริงมันจะสะกด MEGA เมกาแต่เนี่ย MECHA ที่จริงมันอ่านเมชานะ แต่ด้วยศัพท์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาอ่านเมกะไง และพอจะแปลเป็นภาษาสากลเนี่ย ถ้าเป็นเมกาเลยมันก็จะอ่านเหมือนกับเมกา MEGA ไงเขาก็เลยเรียกเหมือนเอา CH เป็นตัวกอไก่แหละแต่ทำเสียงให้สั้นลงนะครับกลายเป็นเมกะก็อดซิลล่านะครับ ตัวในภาคเดียวกันก็คือคิงซีซ่านะครับ ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าคิงกุชิชา อะไรแบบนั้น และมันเคยมีชื่อหลายชื่ออยู่เหมือนกันนะคิงซีเซอร์ใน dub อังกฤษในช่วงนั้น แม้แต่ชื่อคิงซีซอลก็เคยมีมาแล้วนะครับและภาคสุดท้ายของยุคโชวะเทเลอร์เมกะก็อดซิลล่าก็จะมีตัวไททาโนซอรัส ซึ่งชื่อญี่ปุ่นเนี่ย และเป็นชื่อที่ใช้ในภาคไทยด้วยในภาคไทยพันธมิตรนะครับ ก็คือจิตาโนซาโอลุส ในภาคไทยก็ตัดสึออกกลายเป็นจิตาโนซาโอลุสนะครับ รู้สึกคนภาคไทยพันธมิตรนี่น่าจะพากย์ลำบากหน่อย เพราะชื่อญี่ปุ่นชื่อยาวกว่าสากลอีกนะครับจิตาโนซาโอลุสไททาโนซอรัสนะครับ เข้ามาสู่ยุคเฮเซบ้างนะครับไคจูตัวใหม่ที่โผล่มาคือไบโอลันเต้ ทั้งสองภาคอ่านคล้ายๆกัน จะมีตรงตัวรันเนี่ยแหละที่ญี่ปุ่นเนี่ยออกเสียงตัว R ในขณะที่สากลออกเสียงตัว L นะครับ ไบโอลันเต้ แล้วก็ภาคปะทะมอทราปี 92 ก็จะมีศัตรูใหม่อย่างบาทรานะครับ แน่นอนญี่ปุ่นก็อ่านคล้ายๆกับโมซูล่านั่นคือบาโทล่านะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งในอีกสื่อหนึ่งเนี่ยก็จะเรียกว่า Black Mothra นะครับ ก็เหมือนมอทราด้านมืดนะเนาะ ตัวต่อมาก็ Space Godzilla ก็อ่านง่ายๆเลย Space Godzilla อะไรแบบนั้นนะครับ เป็นญี่ปุ่นแบบคันจิเลยนะ และศัตรูตัวสุดท้ายของเฮเซ Destroyer ญี่ปุ่นก็อ่านแบบสำเนียงญี่ปุ่น Desutoroya แน่นอนว่าในดัมอังกฤษเนี่ยก็เรียกว่า Destroyer และหลายคนในปัจจุบันเนี่ย ก็เรียกตัวนี้ว่า Destroyer นะครับ เพราะว่า ประวัติศาสตร์ของมันเนี่ยมันเกิดจากการกลายพันธุ์ของ Obsidian Destroyer ไงเขาก็เลยเรียกว่า Destroyer ไปด้วย แต่ผมว่าผมชอบชื่อ Destroyer มากกว่า ชื่อมันดูมีพลังกว่าไง Destroyer อะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ซิล่า Godzilla แหละ Godzilla 1998 โกจิระนะครับ แต่พอเป็นซิล่าเนี่ยก็ย่อเหมือนกันนะครับ กลายเป็นจีล่านะครับ พอเข้าสู่ยุคมิเลเนียมใน Godzilla 2000 ก็มีศัตรูใหม่อย่างออก้านะครับ ซึ่งชื่อญี่ปุ่นนั้นก็เรียกว่าโอลูกานะครับ ซึ่งชื่อก็ไม่ต่างกันมากอะเนาะ ตัวเมกากิลุสก็เหมือนกันนะครับ ที่จริงก็เรียกเมกากิลัสแหละ แต่ของติดปากเมกากิลุสนะครับ เหมือนเอาญี่ปุ่นมาผสมกับสากลเลยเนาะ แน่นอนญี่ปุ่นเรียกว่า เมกากิลาสุอะไรแบบนั้นนะครับ เมกานูรอนด้วย เมกานูรอนก็อ่านคล้ายๆกันครับ ต่างแค่ตัว L กับตัว R เหมือนเดิม ญี่ปุ่นอ่านตัว R สากลอ่านตัว L นะครับ คิริวก็คือคิริวนะครับ เพราะว่าชื่อสากลคิริวนั้นก็เป็นศัพท์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ Monster X ญี่ปุ่นก็ทับศัพท์แต่เป็นสำเนียงเขานะครับ ก็คือ Monster X อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนมูโตคือมูโตนะครับ เพราะมันเป็นสัตว์ประหลาดของฮอลลีวูดอยู่แล้ว และสัตว์ประหลาด original ตัวสุดท้ายในจักรวาลก็อดซิลล่านั่นคือเซอร์วัมนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นชื่อมันค่อนข้างจะยาวอยู่นะ ชื่อญี่ปุ่นก็อ่านว่าเซอร์วัมแบบนั้น สากลเซอร์วัม ก็ประมาณนี้นะครับ มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยบางตัวญี่ปุ่นก็เลยทับศัพท์แต่เป็นสำเนียงเขาบางตัวชื่อค่อนข้างแตกต่างพอสมควรนะ อย่าง Radon เนี่ยค่อนข้างจะคือแบ่งซีกชัดเจนคือมันครึ่งๆเพราะว่าหลายคน ก็เรียกชื่อแบบญี่ปุ่น และหลายคนเหมือนกันที่เรียกชื่อแบบสากลนะครับมันไม่เหมือนก็อดซิลล่าไงที่ คนจะเรียกโกจิระส่วนใหญ่ก็เป็นคนแถวญี่ปุ่นเนาะคนสากลทั่วโลกส่วนใหญ่ก็เรียกว่าก็อดซิลล่าครับก็จะมี แฟนๆหลายคนติดปากญี่ปุ่นก็เรียกโกจิระ แต่ส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยก็เรียกว่าก็อดซิลล่านะครับแต่ Radon เนี่ยค่อนข้างจะมีทั้ง Radon และ Rodan นะเนาะ และท่านผู้ชมล่ะเรียกสัตว์ประหลาดตัวนั้นด้วยชื่อญี่ปุ่นหรือชื่อสากลนะครับตัวไหนบ้าง ก็มาเม้นกันได้ว่าเอ้ยผมติดปากตัวนี้ว่า Radon ติดปากตัวนี้ว่า Rodan ผมเรียกโกจิระผมเรียกก็อดซิลล่า ผมเรียกเดสโซยาหรือเดสโซเยอร์นะครับก็มาเม้นกันได้นะครับ จาก Art Talkative ก็ทำทั้งก็อดซิลล่าเอยลูบี้เอยแปซิฟิกริมเอยโดราเอมอนพีเตอร์ก็ติดตามในผมมี donate ด้วยถ้าเกิดใครมาสนับสนุนก็มาสนับสนุนได้ช่องทางด้านล่าง ผมมี Facebook Fanpage ส่วนตัวถ้าเกิดใครถามอะไรมาถามในเฟซได้เนี่ยทูหมัดไม่สตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ